ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมพามาดูปลาอีกแล้ว ปลาเยอะมากเลย นู่นนะ เป็นฝูงเลย โอ้โห ท่านผู้ชม ปลาเป็นฝูงเลยนั่นนะเห็นไหม เป็นหมื่นๆตัวเลยท่านผู้ชม เยอะมาก ที่แรกผมเข้าใจว่าเป็นปลา ครอก จริงๆมันมันไม่ใช่นะท่านผู้ชม โอ้น่ากลัวเนาะ มันเยอะเกินนะ เยอะจนน่ากลัวนะ ดูสิ โอ้ย ท่านผู้ชมต้องอยู่แบบเงียบๆนะ มันถึงจะโผล่มาแต่มันเยอะมากนะ เยอะจริงๆ แต่ถ้ามองด้วยสายตาจับไปไม่เห็นนะ เห็นตัวเลยนะ ดูสิน้ำใหญ่โตมโหฬารมาก ความกว้างความยาวของน้ำ น่ากลัวเนาะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะ ท่านผู้ชม เห็นไหม มากอะเยอะจริงๆ เป็นหมื่นๆแสนๆตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันเยอะมากๆเลย แต่ว่าท่านผู้ชมครับไม่มีใครกล้ากล้ามาเอาเพราะว่ามันเป็นที่สาธารณะซึ่งเขาห่วงห้าม เพราะฉะนั้นปลามันจะขยายพันธุ์อยู่ในแหล่งน้ำนี้เยอะที่สุด ดูสิ ท่านผู้ชมดูสิ ผมให้ดูใกล้ๆหน่อย แต่ว่ามันปลามันไม่ได้ว่าใหญ่ระดับใหญ่ แต่ปลา พวกปลาขาวนะท่านผู้ชมดูสิ บรรยากาศเงียบสงัดน่ากลัวมาก แล้วน้ำนั้นลึกที่สุดเลย ลึกมากๆ น้ำแห่งนี้นะไม่เคยแห้ง แม้แต่วันเดียวนะครับ ยังคงความลึกความ สงัด อย่างทีเดียว ดูสิ ท่านลองจับตาดูดีๆสิ ที่ยุบยิบยุบยิบนั่นน่ะ ปลาทั้งนั้นท่านผู้ชม เยอะมากมายเลยนะนู่นไปยันนู่นนะ นี่นี่ดูสิ เดี๋ยวถ้าถ้าเรา เอ่อไม่ใช้เสียงจะลอง อยู่นิ่งๆดูสักครู่หนึ่งมันจะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ โอ้ย แล้วน้ำมันใสนะท่านผู้ชม น้ำมันใสแล้วมันอาดนะ ดูสิ ยุบยิบยุบยิบนะที่ท่านครับ ปลาทั้งนั้น ปลาเยอะจริงๆเลยดูสิ ท่านผู้ชมลองลองจับตาดีๆแต่ด้วยความที่ว่า กล้องมันคงจับไปไม่ไม่ลึกถึงขนาดเห็น ปลามันไม่ได้ใหญ่ มากนะ ดูดู ดูน้ำที่ยุบยิบยุบยิบนั้น ปลาทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมครับเห็นไหม โอ้ย เห็นแล้วขนลุกเลย เนี่ยแถบนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะผมจะค่อยๆเข้าไปใกล้ๆหน่อย เห็นไหม ท่านผู้ชมเห็นไหม ปลาทั้งนั้นเลย เนี่ยดูสิ พวกปลาขาวแล้วก็ปลา ที่แบบ ตระกูลที่อยู่น้ำมูลท่านผู้ชม โอ้ย แม่น้ำแห่งนี้นะ กลัวเนาะ แล้วลึกมากเลยนะ ท่านผู้ชมปลาทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าท่านต้องมาดูในสดๆสถานที่จริงๆนะ เนี่ยทั้งแถบนั่นเลยท่านผู้ชม นี่มันโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำนะ ท่านผู้ชมลองจับตาดูดีๆสิ ผมจะซูมมามันจะไม่เห็นถนัดนะ แต่ถ้ามายืนดูอย่างขณะนี้สดๆท่านผู้ชม โอ้ยปลาอะไรเยอะขนาดนี้เขาไม่รู้เนาะมันขึ้นมาเหนือน้ำท่านผู้ชม เนี่ยดูสิ โอ้ย นู่นตัวนู้นนะท่านผู้ชมไอ้ยุบยิบยุบยิบนู่นน่ะ ปลาทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นปลาธรรมชาตินะ เพราะไม่มีคนมาจับ ไปกินได้มันขยายพันธุ์ เนี่ยดูสิถ้าท่านผู้ชม สังเกตดีๆชัดๆท่านผู้ชมผมซูมมามันก็ต้องเห็นบ้างแหละบางตัวเนาะ ด้วยความที่ว่า เนี่ยดูสิ กองเนี่ยนะท่านผู้ชม สังเกตดีๆนะครับ นี่นะผมลองซูมอีกทีหนึ่ง เห็นไหม ตรงแถบนั้นอ่ะ มันจะใสๆขาวๆท่านผู้ชม เป็นฝูงๆเลยเป็นกลุ่มๆ ท่านผู้ชมดูตรงนั้นน่ะเห็นไหม เห็นไหมตรงกอนั่นน่ะ สังเกตชัดๆน่ะดูดีๆ เนี่ยเห็นไหม มันฝูงเลยนะ ท่านผู้ชมจับตาดีๆนะครับ ที่มันลอยขึ้นมาเหนือน้ำนะ เห็นไหมตรงนู้นนะ เห็นไหมตรงนู้นนะครับ ตรงไม้สองสองกิ่งนะครับ นี่นี่นี่เห็นไหม ผมซูมมา อย่างสุดแล้วนะ แสดงว่าเป็นดงของมันตรงนี้ที่อาศัยอยู่นะครับ มันอยู่อ๋อท่านผู้ชมเขาบอกว่าตอนสายๆร้อนๆแดดจัดๆนะปลามันจะขึ้น จริงๆด้วยแหละมันขึ้นเป็นช่วงขึ้นเป็นเวลา เห็นไหมท่านผู้ชมสังเกตดูสิเนี่ย โอ้ยน่ากลัวจัง ปลาเยอะจริงๆ แม่น้ำแห่งนี้คือไม่เคย แห้งท่านผู้ชมจะอยู่แบบนี้ตลอดไปถาวรยั่งยืนแม้กระทั่งหน้าเมษามีนาพฤษภา น้ำแห่งนี้จะไม่เคยแห้งแม้แต่วันเดียวยังคงที่ถาวรอยู่ตลอดเวลา อาจจะเป็นบางปีมีบ้าง แต่รวมๆแล้วน่ะแทบจะไม่มีโอ้ยดูสิ ขนาดเราคุยดังขนาดนี้มันยังไม่ไปเลยนะ เห็นไหมท่านผู้ชม ดูสิ เสียงนกร้อง มาคนเดียวด้วยน่ากลัวเนาะ เงียบสงัดทีเดียว เงียบจริงๆเนี่ยปลาทั้งนั้นเลยโอ้ย หมายแต่ก่อนก่อนที่เขาจะลอกกันนะท่านผู้ชมนี่นี่นี่ดูสิ เห็นไหม มันโผล่ขึ้นมาท่านผู้ชม แต่ก่อนเป็นป่ากกนะกกที่เขานำไปทำเสื่อ ทอเสื่อท่านผู้ชมโอ้ยปลา พอเรายืนนิ่งๆอยู่สงบโอ้ย มันจะโผล่ให้เราเห็นเป็นฝูงๆเลยท่านผู้ชมเอ้ย เห็นแล้วน่ากลัวเนาะ นกเห็นไหม เกาะตามป่าตามไม้กิ่งก้านสาขา โอ้ปลามากมายไก่กองอย่างเลย โอเคผู้ชม โอ้ น่าจะพึงกลัวเนาะ แต่ปลาตัวใหญ่ๆย่อมมีแต่นี่มันปลาฝูงเล็กนะจะขึ้นเป็นฝูงๆเลย โอ้ย เยอะที่สุดเลย ในที่นี้นะ น่ากลัวเท ไปดีกว่า น่ากลัว โอ้ดูสิโอ้ย ตัวใหญ่มากเลยเมื่อกี้น่ะ มันโผล่มาน่ะ เฮ้ยไปดีกว่าท่านผู้ชมน่ากลัวเหลือเกิน เฮ้ย